ปัตตานี ปัตตานี ปัตตานีเมืองนี้เมืองท่าปัตตานี ปัตตานี ปัตตานีที่เจ้าสอหาปัตตานี ปัตตานี ปัตตานีร่ำรวยล้นฟ้าทุกคนปรารถนา ล้วนมุ่งมายังปัตตานี ปัตตานี ปัตตานี ปัตตานีเมืองนี้เมืองท่าปัตตานี ปัตตานี ปัตตานีที่เจ้าสอหาปัตตานี ปัตตานี ปัตตานีร่ำรวยล้นฟ้าทุกคนปรารถนา ล้วนมุ่งมายังปัตตานี
จัด แสงเสียงสื่อผสม ซึ่งจะเป็นระบบ musical drama เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับ เป็นละครเพลง ที่ท่านอุตส่าห์แต่งเพลงประกอบ กับประวัติเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว แล้วเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้ดูประวัติเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเต็มๆนะครับ ผมได้มานั่งชม การซ้อมใหญ่2 วันละ ประทับใจมากๆนะครับ แล้วอาจารย์เขาบอกว่า งานเนี้ย เป็นการเชิดชูผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกสองท่าน ท่านที่หนึ่งคือสมเด็จพระเทพ ปรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับ ท่านทำงานถวายงานต่างๆเนี่ยทรงงานต่างๆ เพื่อปวงชนชาวไทย แล้ว เป็น ผู้หญิงที่พวกเราชาวไทยทุกคนให้ความเคารพ ปีนี้ท่านมีพระชนมายุครบ 60 พรรษานะครับ ทางศาลเจ้าเองก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ท่านเคยเสด็จมาที่ศาลเจ้าถวายกระถางธูปให้เรานะครับ เราจึงเทิดพระเกียรติ อาจารย์ได้จัดบทเทิดพระเกียรติเอาไว้เป็นบทที่หนึ่งซึ่งท่านจะได้ชมมีความอลังการมาก และในปีนี้นะครับพรุ่งนี้ ศาลเจ้าได้เชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มโกเหนียวองค์แท้นะครับ อัญเชิญลงในเกี้ยวมหามงคลให้พวกเราได้หามกัน ก็เป็นโอกาส ที่สมเด็จพระเทพมีพระชนมายุครบ 60 พรรษาเพราะเราไม่ได้เอาเกี้ยวใหญ่ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่พรุ่งนี้ ผมอยากเห็นพวกเราทุกคนนะครับมาร่วมใจกันหามเจ้าแม่ตั้งแต่บ่ายโมงอัญเชิญเจ้าแม่ประทับเกี้ยวนะครับมีท่านเลขาธิการ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สวตท่านภานุไทยรัฐจะมาอัญเชิญองค์เจ้าแม่ให้เกียรติมาเชิญองค์เจ้าแม่ให้เรานะครับ แล้วเราก็หามไปทั่วเมืองปัตตานีกลับมาอีกทีสักประมาณ 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็ทำพิธีเปิดที่นี่พรุ่งนี้น่าจะมี ภาคราชการเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พวกเราชมกันเต็มที่นะครับในฐานะที่เป็นคนในเมืองเอง พรุ่งนี้คนคงแน่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มีโอกาสชมนะครับผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกสองท่านแล้วบท ประวัติของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวก็เป็นบทที่ใกล้เคียงนะครับกับความจริง ท่านดูแล้ว น้ำตาไหลนะครับผมดูมา2 วันก็น้ำตาไหล ก็เป็นบทที่น้องๆนักแสดงทุกท่านนะครับมีความตั้งใจจริงๆที่มาเล่นก็ขอขอบพระคุณนะครับภาคการแสดงของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไว้ณที่นี้น้องๆทุกคนที่ตั้งใจนะครับผม จะให้ วัตถุมงคล เอาไปบูชา สมกับความตั้งใจของน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับที่มาเล่นให้เราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาชมนะครับคิดว่าท่านคงอยากชมแล้ว นะครับก็ ขอให้คนที่มาชม ก็ชมไปแล้ว ขอความเป็นสิริมงคลนะครับและ สิ่งที่ ดีคิดอะไรขอให้สมปรารถนาทุกประการขอพรเจ้าแม่นะครับให้ทุกท่านได้รับพรเจ้าแม่เป็นองค์พระที่เราภาคภูมิใจมากท่านเกิด มีตำนานที่นี่เป็นเทพองค์เดียวที่เกิดที่ปัตตานีและเมืองไทยนะครับเราชาวปัตตานี ภาคภูมิใจให้สมกับที่เรามีของดีนะครับก็เชิดชูไว้ ก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองตั้งใจอยากทำสิ่งดีๆกับพวกเรา ปีนี้พรุ่งนี้นะครับเรามีท่านประธานคือท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านมาเป็นประธานเปิดให้ท่านให้งบประมาณศาลเจ้า17 ล้านทำพิพิธภัณฑ์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปลายปีท่านคงเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับตอนนี้พิพิธภัณฑ์กำลังทำอยู่ที่อาคารสันติสุข นะครับปีหน้าเราจะเห็นนิมิตหมายวันนี้น้องอ้อย ท่องเที่ยวบอกผมว่างบประมาณของสำนักงานท่องเที่ยวผ่านแล้ว15 ล้าน เราจะมาทำถนนอาระรูให้เป็นถนนท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ปีหน้า มางานนี้ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่นะครับ ปีนี้ถ่ายรูปไว้ก่อน ปีหน้า เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็เชิญชวนขอขอบพระคุณครับ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับผม นั่นคือเสียงท่านคณะกรรมการนะครับคุณประยุนเดชนะครับณบัดนี้นะครับขอเชิญทุกท่านพบกับ จินตมหาศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแห่งผืนน้ำปัตตานีได้แล้วครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับชาวจังหวัดปัตตานี จังหวัดใกล้เคียง และก็บางอำเภอของจังหวัดปัตตานีที่มาร่วมงานกันในค่ำคืนนี้นะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหกรรมการท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปัตตานีปี 2558 นะครับผมนพดลบุญสุวรรณนะฮะวันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับเพื่อที่จะนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงนะครับแสงสีเสียงและสื่อผสมนะฮะปีนี้ก็เป็นปีแรกในการดำเนินรายการนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกรสำหรับงานแสดงแสงสีเสียงในงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับสวัสดีทุกท่านครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะฮะที่มาร่วมงานและก็ร่วมชมกันในค่ำคืนนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะผมต้องฝากนิดนึงนะครับบางท่านเนี่ยเมื่อชมการแสดงเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเกิดอาการหิวขึ้นมาอย่าลืมนะครับแวะไปที่ ในส่วนของการจัดนะครับงานอาหารสามวัฒนธรรมนะครับจากท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีและก็ชมรมผู้ประกอบการอาหารจังหวัดปัตตานีสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีนะครับมีการจัดงานขึ้น ด้านหลังนะครับด้านหลังเวทีของเราเนี่ยแหละยังไงก็อย่าลืมนะครับเดินไปหาอาหารทานกันได้นะครับ หลายๆคนนะฮะหลายๆท่านที่มานั่งกันอยู่ในงานวันนี้น่าจะตั้งตารอนะครับเพื่อที่จะชมการแสดงที่ผมบอกกันไว้การแสดงของเราอลังการมากครับนักแสดงกว่า100ชีวิตซึ่งตอนนี้อัดกันเป็นปลากระป๋องอยู่ที่ด้านหลังเวทีนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้ชมกันแน่นอนและที่สำคัญนะครับการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมของเรานะครับลมหายใจแห่งศรัทธามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีเทิดไท้สดุดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเราจัดขึ้น2วันในการแสดงนะฮะก็คือค่ำคืนนี้กับค่ำคืนวันพรุ่งนี้หลายๆท่านที่มาในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่า มีเพื่อนๆหรือว่าญาติๆที่ยังไม่ได้ชมหรือว่าพลาดในค่ำคืนนี้อย่าลืมไปประชาสัมพันธ์ต่อให้เราด้วยนะครับว่าคืนพรุ่งนี้เรายังมีอีก1วันนะครับการแสดงจะเริ่มขึ้นประมาณทุ่มครึ่งนะฮะแต่วันนี้เราเลทมานิดนึงเนื่องจากว่าเป็นวันแรกของการเริ่มต้นนั่นเองนะฮะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเริ่มกันที่การแสดงซึ่งการแสดงของเรานะครับในค่ำคืนนี้เรียกว่า ค่ำคืนที่เราทุกคนนะฮะจะร่วมกันเทิดพระเกียรติบุคคลสำคัญถึง3พระองค์ด้วยกันพระองค์แรกครับเป็นผู้หญิงที่คนไทยทั้งประเทศและชาวต่างชาตินะครับรักและเทิดทูนในพระกรณียกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อประชาชน พระองค์ที่สองเป็นผู้หญิงที่พวกเราทุกคนเรียกว่าได้มีการบอกเล่าต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนนะฮะว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งจิตใจเด็ดเดี่ยวและยึดความกตัญญูเป็นที่ตั้ง และพี่น้องประชาชนได้ให้ความศรัทธาต่อองค์ท่านด้วย องค์ที่3นะครับมีอยู่เพียงพระองค์เดียวในโลกนี้ที่ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายเพื่อประชาชนของพระองค์ได้มีความสุขพวกเราทุกคนนะครับจะร่วมเทิดพระเกียรติในค่ำคืนนี้เพื่อสำนึกต่อคุณงามความดีของทั้ง3พระองค์และการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับจะแบ่งการแสดงออกเป็น3ช่วงด้วยกันนะฮะช่วงที่1เป็นการแสดงชุด ปวงประชาทั่วล่าเทิดองค์เจ้าฟ้าบรมราชกุมารี ช่วงที่2ครับเป็นการแสดงชุด จินตมหาศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแห่งผืนน้ำปัตตานีและชุดช่วงที่3นี้ครับเป็นการแสดงชุด องค์เดียวในโลก ช่วงแรกนะครับเราจะนำทุกท่านชมการแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวาระพระชนพรรษา 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายนนี้พวกเราตั้งจิตสวดมนต์ภาวนา ให้นารีรัตนพระองค์นี้มีความสุขขอเชิญชมการแสดงปวงประชาทั่วล่าเทิดองค์เจ้าฟ้าบรมราชกุมารีขอเชิญชมได้เลยครับ
อาศิรวาทราชน้อมสดุดี ถวา ยแด่องค์กุมารีเทิดไทย ขอทรงยิ่งสิริศรี ลือเลือง ปวงเหล่าราชไกลไกล แส่สองยินดี
น้ำพระทัยที่ท่าเอื้ออาทร ต่อพระศกนิกรทั่วหน้า นำสุขสโมสร สนองสู่ไทย ลือพระยศ ยิ่งฟ้า ราบฟ้า ดินเทิน
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สัวคน ทกรรมจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มะละโอท ดาน ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพานา อันพ้นโศก วิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ใกล้ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อมศิรกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงามยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา
มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารี รัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่งสาย แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก
ทูลเถิดพระองค์ปริยวาท ปิยนาถเฉลิมชน เกียรติก้องสวัสดิ์ชยสกล ศิรกรานพระบุญญา อัญเชิญพระไตรรัตนคุณ ทิวบุญพระแก้วฟ้า ทรงสุขเกษมพระชนมาณบวรปลาตภัยเทิน
ครับและนี่คือการแสดงชุดที่1นะครับ การแสดงชุดที่1ชื่อชุดว่าปวงประชาทั่วล่าเทิดองค์เจ้าฟ้าบรมราชกุมารีนะครับ ก็แสดงถึงความอลังการของการแสดงชุดแรกถือว่าเป็นการ เปิดเวทีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมในค่ำคืนนี้นะครับ กล่าวถึงนะครับงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ ผมมีชุดที่2ที่ได้บอกกันไว้นะฮะก็คือชื่อชุด จินตมหาศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแห่งผืนน้ำปัตตานี เป็นการแสดงนะครับที่นำสื่อผสมแสงเสียงและมัลติมีเดียมาเรียงร้อยเข้าด้วยกันนะครับเพื่อบอกเล่า เรื่องราวแห่งความรักความศรัทธาและก็ความกตัญญูด้วยปรัชญาแห่งชีวิตสร้างความอลังการด้วยภาพแห่งจินตนาการจากการแสดงนะครับในรูปแบบของการแสดงที่ร่วมสมัยและก็นำเอาการแสดงแสงเสียงผสมกับ The Musical Play นะฮะซึ่งการแสดงของเรานะครับในชุดที่2จะแบ่งเป็นทั้งหมด 8 องค์ด้วยกันนะฮะในส่วนขององค์แต่ละองค์นะฮะผมอาจจะไม่อ่านคำบรรยายให้เพราะว่าเกรงว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยืนฟังผมพูดแล้วก็บรรยายเนี่ยเบื่อซะก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนขององค์แต่ละองค์นะฮะส่วนรูปแบบของการแสดงแต่ละองค์นะฮะจะเล่าด้วยการแสดงนะฮะที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ องค์ที่1นะครับปัตตานีณอดีตการอันเกรียงไกล องค์ที่สองเชื่อมความสัมพันธ์สองแผ่นดิน องค์ที่สามความรักความกตัญญูสู่สายน้ำแห่งชีวิต องค์ที่สี่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเมืองใต้องค์ที่ห้าศึกชิงอำนาจนะครับ องค์ที่หก จะเป็นองค์ของแม่นะฮะ และองค์ที่7ภาระงานต่อแผ่นดินไม่สิ้นศรัทธา องค์ที่8เนี่ยฮะ ถวายศรัทธาบารมีนะครับ ไฟพร้อมแล้วนะฮะไฟพร้อมเสียงพร้อมพลังแห่งศรัทธาจากนักแสดงทุกคนพร้อมนะครับต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมลมหายใจแห่งศรัทธามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีเทิดไท้สดุดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชุดที่2จินตมหาศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแห่งผืนน้ำปัตตานีเชิญชมได้แล้วณบัดนี้ครับ